หน่อยนะ
อ๋อ
หนูเห็นอยู่นะ
ทำอะไรกัน
ตำส้มตำ
ใครตำ
หนูกับแม่
จะกินได้ไหม
ถ้าใส่มะนาวเยอะฮะกินได้ปะ
มะนาวก็เปรี้ยวด้วย อร่อยต้องใส่ผงชูรสด้วย นะ
แย่ แม่ทำเผ็ดปะ
แต่อะไร
ชิมนะ
กินไปทำไปกินไปทำไปนั่นแหละ
อ้าวใส่หลายแซ่บหลายผงชูรสอ่ะ
อ่ะมา ใส่กัน
ใส่แล้ว
นี่ทำไมเป็น
ไม่อร่อยก็ โทษนี่นะ
ไม่อร่อยก็โทษแม่ อ่ะแม่ขอตำหน่อยนะ
เดี๋ยว
ใส่หลายเชฟหลายมือเนี้ย
มันคืออะไร
ผงนัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
แดงใจวายเลยเนี่ย
เห็นนะเห็นนะทำลายนะ ยะ จะกินเหรอ
โหทั้งใส่นาฬิกาทั้งนี่เวอร์
ถอดจะถอดเอาถอด
มันจะใส่ตาตัวเองอะแสบนะเว้ย
ทุกทีเดียวโผ
อ้าวมันแสบนะ
ก็ตำเบาๆอ่ะ
<laughs> อ่ะเต้ตามไปเดี๋ยวมันจะเซ็งซะก่อน
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอ
ไม่เอา
มันจะใส่ตาเจ้าของน่ะ
เนี่ยทำงี้กดลงไปไม่ต้องตาม
ทำไม
ทำแค่กดเนี่ยทำเงี้ยทำเหมือนแม่
แม่ทำไมพ่อต้องถ่ายตลอดเลยอ่ะ เวลาหนูถ่ายยังถ่ายไม่ได้เลย
เอ้ยเก็บไว้ดูเก็บไปดูเก็บไว้ดูตอนโต
อะไรพ่อ ลูกสาวพ่อเท่อะ
อ่ะตาม
อะใจเย็น
ทำหน้าทำหน้าให้มัน
ไม่อยากหันหน้าไป
เนี่ยให้แม่ทำหน้าดิ เอ้าหันมาทำหน้าดิ
อร่อย
พอแล้ว
กดลงเอามา แล้วก็ดันมา สรุปว่าส้มตำมันฝีมือใคร
ฝีมือหนู
ชิมสิ
กินได้ก็กินเออกินไม่ได้ก็เททิ้ง
เอาผิด